สวัสดี พ่อแม่พี่น้องชาวสวนยางครับหลังจากที่ว่าน้องเกียรติ ได้ทุ่งพลาไว้หมายพุ่มชายนะครับพุ่มชายไป3 เดือนแล้วนะครับ ครับดูครับ น้ำยางครับไล่ดีครับน้ำยางไล่ดีครับ น้องเกียรติก็ให้ทำวิดีโอไปให้ครับ ว่าหลังจากที่การใช้พุ่นปรากฏว่า เป็นแบบรื้อนะครับ ดูครับ มีเดียวนะครับนี่ครับมีเดียว นี่ผมขึ้นน้ำไม่นะครับ นี่ผมขึ้นน้ำไม่ ลงมาได้สัก3 นิ้วได้ครับ ครับดูหน้าเขาครับ หน้าเขาครับ หน้าเขาขี้การ กลมแล้วครับเก็ดเอวครับ ครับ ดูครับ ครับ นะครับ ดูครับดูครับเปลือกนะครับโหครับดูครับ โหดีครับเปลือกอะไรโหดีครับ ครับ เดี๋ยวดูใบนะครับใบของเพื่อนนูเป็นใบรอยมาแล้วครับ ก็ผมยังใบริบอยู่เลยครับเกี้ยวเป้งครับก็ยังตกใจเลยครับ ใบเขียวครับมันก็มีมั่งครับแดงแต่ว่ามันน้อยครับ นี่ครับจับใบดีครับ นี่ว่าอีตัดไปมกรากุมภามีนานุครับ แก้นไปทักมีนาเพื่อราคายางมันนี้ ขึ้นครับ ครับ เนื้อของเบือนครับผมไปดูเมื่อวานครับล้นหมดแล้วครับแดงหมดแล้วครับ แดงครับ ครับ เนี่ยว่าน้องเกียรติน้องเกียรติไว้ทุ่งวิดีโอไปให้ดูครับ ดูครับผม ขึ้นน้ำไม่ครับนี่ครับขนาดขึ้นลงไปร่ำนิ้วเลยครับ นี่ครับขึ้นน้ำไม่ลงไปร่ำนิ้วเลยนี่ครับ ครับมีเช้าเดียวครับมีเดียวครับ ดูครับ ใบนี้เขียวต้นยางนี่รุ่มบุญครับต้นยางนี่ไอ้ลุยชุยใจนี่ไม่ใช่โอ้ในมือก้อนครับ เหล็กมั่งใหญ่มั่ง ยูมคุณแคละนะต้นยางเลยครับบดยาปลาไว้ครับดูครับ ครับใจดีจริงๆครับตัวนี้หน้าเลยของโหครับ เริ่มหน้าครับดีครับ ผมนายชายมาเนี่ยปงที่3แล้วครับ เนี่ยว่าอีตาเล้าครับไอ้ลุงดังคิดก่อนเดี๋ยววะ ครับ ครับขอบคุณมากครับ